ค่ะพ่อจ๋าสบายดีค่ะ ค่ะบัดนี้มาฮอดฟังภูเขาควายแล้วได้บัดนี้พ่อก็อยากรู้ประวัติเรื่องเหล็กไหลแน่เรื่องลี้ลับแน่จังซี่นะคะพ่อได้ยินแต่เพิ่นสิบบ้านซาหาบ้านลือบัดนี้มันเรื่องหนึงที่อยากรู้ความจริงคือ เพิ่นว่าแต่ก่อนนี่มีเกจิอาจารย์ดังทางฝั่งไทย มาปลงสังขารว่าเถาะไป อยู่ในถ้ำแล้วมันสิกลายเป็น มันสิเป็นคล้ายๆกับอ่าสารีริกธาตุแต่ว่าเป็นก้อนใหญ่ๆขาวๆเป็นกระดูกพระพุทธเจ้าจั่งซั้นมันแม่นอยู่บ่คะเคยเห็นบ่คุณพ่อเคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเนาะอืม
เคยแต่ได้ยินเพิ่นเว้าประวัติซื่อๆแต่เราบ่เคยเห็น
บ่เออเคยบัดนี้เว้าสู่ลูกฟังแหน่บัดนี้มันเป็นจั่งใดประวัติอีหลี
โอ้ย มันก็บ่จื่อแล้วเนาะแนวผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังบ่สะดวก
บ่ <laughs> อันอันเท่าที่จื่อได้นี่เด้อค่ะ เท่าที่จื่อได้นี่
ก็บ่จื่อแล้ว
เอาปาฏิหาริย์จ่อๆกับอ่าครูบาแอนี่ก็ได้กับอาจารย์แอนี่ก็ได้เอาปาฏิหาริย์แบบเออไปบิณฑบาตไปหยังหรือว่ามีเห็นแนวลี้ลับแนวหยังบ่อยู่เลาะๆนี่เถาะไปเลาะๆใกล้ๆภูเขาควายนี่
<laughs> บ่แม่นอันกับจารย์แอ
ค่ะ
อันนี้บิ่งบ้านหันปู่เนียนเพิ่นมาจำพรรษาอยู่พี้เพิ่นก็ข้ามมาแต่ฝั่งนั่นแหละ
โอ้ค่ะมาแต่ฝั่งไทย
แม่น
ค่ะ อืม
ข้ามมาแต่ฝั่งนั้นเพิ่นไปจำพรรษาอยู่ด่านหนองแหน่เพิ่นเด้
อืม อืมค่ะ
เพิ่นลงบิ่งบาทอยู่บ้านพุ้นมื้อใดเพิ่นบ่ได้ลงไปบิ่งทบาทเพิ่นก็จะมาบิ่งน้ำบังบดอยู่เขตภูเขาควายเฮานี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพิ่นจะพากับจันครูบาเคนเนี่ยแล้วก็ถามเพิ่น
อืม ค่ะ
ปู่ว่าซั่นอันปู่บิ่งบาทมันก็มีผู้ใช้ให้อยู่บ่ว่าซั่น
อืม
นะเพิ่นก็สิเห็นก็บ่ฮู้นำเพิ่นแล้วเนาะ
ค่ะ
เพิ่นละว่าก็มีว่าซั่นไปเขาก็ลางคนเขาก็ตำเขาเฉยซั่นนะ
อืม
ลางคนเขาก็เบิ่งเฮาซื่อๆนี่แหละว่าซั่น
ค่ะ
ลางคนเขาก็ใส่
อืม
ก็จักได้ฉันบ่ได้ฉันบ่ฮู้นำเพิ่นละอันนั้นน่ะ
อืม
ตอนนั้นเพิ่นบ่เพิ่นบ่สั่นเข้าอาทิตย์หนึ่งเด้
ค่ะ
เพิ่นเอาเพิ่นบอกเอามากล้วยมาเครือหนึ่ง
อืม
เอามาไว้ให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็สั่นมื้อละหน่วย
อืม แล้วบัดนี้มีบ่บัดนี้อ่าหมู่บ้านนั่นที่ว่าตำข้าวตำหยังมีหมู่บ้านบ่ค่ะที่เพิ่นเห็น
เห็นเพิ่นก็เป็นบางบทนี่แหละ
โอ้ เป็นเมืองบังบด
เมืองบางบทนี่แหละ
โอ้เมืองบัง
เพิ่นเพิ่นบิ่งบ้านนำบางบทเด้
โอ้ เพิ่นวิ่งบาทนำบิณฑบาตนำบังบด
แม่น
อืม
บ่แม่นว่าสิไปบิ่งนำประชาชนบ้านคนเฮานี่ได้
โอ้บ่แม่นคนแต่ว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งเมืองบังบด
เออเป็นเมืองบางบทเพิ่นบิ่งบ้านน้ำป้านี่นะ
โอ
เดินบิ่งน้ำป้าเลยนะ
้ อ้อๆ
เพิ่นอยู่ได้ทิศหนึ่งทิศปลายพุ่นเด้
ค่ะ
ฉันแต่น้ำ
อืม
น้ำเพิ่นก็ต้มใส่บังไม้เหี้ยไม้พางนี่เพิ่นฉัน
ค่ะ เพิ่นชื่อครูบาหยังเกาะค่ะ ค่ะ
ปู่เนียน
ปู่ ปู่เนียนเนาะค่ะเนาะ อืม
กับอันครูบาเคนเพิ่นมาจำอยู่นี่ก็เพิ่นก็มาจำอยู่ห้วยกงไห้นี่
ปู่เนียน อืม
อยู่ในห้วยตัวนี้
ค่ะ
เพิ่นก็มาอยู่นี่ปีหนึ่ง
อืม
สามปีเพิ่นมาจำพรรษา
โอ้ เพิ่นจำพรรษาอยู่ภูเขาควายนี่สามปี ให้ว่าอาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นบ่ได้ฉันข้าวเลย
แม่นฉันแต่น้ำ
อืม ฉันแต่น้ำ อืม
กับแก่นตะเวนแก่นตะเวนนี่มันปะบ่ได้
เนี่ย แก่น แก่นตะเวนคือหยัง
ทางเฮาเป็นห้องแก่นตะเวนมันทางพุ่นห้องหยังครูบาแก่นตะเวนเฮานี่นะแก่นตะวัน
เม็ด เม็ดทานตะวันบ่
แม่น
โอ้ ต้องมีเม็ด เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับว่ามันสิให้อยู่ท้องบ่ให้หิวแม่นบ่คะตัวนี้
แม่น
อ๋อ แก่นตะวันเนาะ อืม อืม
เพิ่นโอ้ยเพิ่นเพิ่นเห็นหลายอย่างปู่นะ
อืม เพิ่นเว้าสู่ฟังตามที่เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นเห็นหยังแหน่คะพ่อ เอา เอาเท่าที่เพิ่นเว้าสู่เราฟัง อืม อืม
มันลางเทื่อก็เป็นตัวงูออกมาหาเพิ่น
อืม
ลางเทื่อมันก็เป็นลูกแก้วเพิ่นนั่งสมาธิเด้
อืม ค่ะ
เป็นลูกแก้วลอยไปลอยมา
อืม
อยู่นี่ก็ลูกแก้วอยู่กกไห้นี้
ค่ะ
มี
อืม
นี่นะ
อืม
กกไห้ใหญ่นี่ก็ตะกี้มีกกไห้ใหญ่
โอ้ เดี๋ยวนี้มันยัง ยังอยู่บ่กกไฮใหญ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
แต่มันหักมันเฒ่าแล้วมันง่ามันหยังมันก็จะโดกยังหล่นลงได้ล่ะ
โอ้ ค่ะ แต่ก่อนนี่มีลูกแก้ว ลูกแก้วนี่ลอยมาบ่เวลาเพิ่นอันนั้น ค่ะ
แม่น
อืม
ลูกแก้วมันทุกๆวันศีลมันจะออก
โอ้
วันศีลมันจะออก
อืม อืม ทุกๆวันศีลมันสิออกมาเนาะ อืม
มามันก็ลอยก่ายหน้าเพิ่นไปเพิ่นว่าคันสิให้แท้ๆเพิ่นเอาฝาบาทเพิ่นวางไว้เด้คันสิให้คันสิเอาให้เพิ่นแล้วให้มันตกที่ฝาบาทเพิ่นจังเอา
อืม
คันบ่อยู่ในฝาบาทแล้วเพิ่นบ่เอาซั่นก็เพิ่นก็เอาบาทตั้งไว้คันบ่อยู่เขาคันบ่เข้ามาหาเข้าบาทเพิ่นเพิ่นก็บ่เอา
โอ้ อืม ถ้าสิให้อีหลีต้องตกมานี่ บ่แม่นว่าไป
อืม
ไป ไปซอกตรงที่ตกนี่บ่เอา
อืม
อืม ต้องลงมาใส่บาตร
ต้องลงมาใส่บาตรเพิ่นจึงเอา
โอ้ ค่ะ
แล้วลูกเลยจื้อแต่ความตัวนี้เพิ่นสอนไว้ที่ว่าเห็นสิ่งลี้ลับนำป่าน้ำดงคัน
เห็น เอออย่า
ของสำคัญแนวแปลกๆเพิ่นว่าบ่อยากให้เอา
โอ้ เหมือนกับว่าอย่าไปโลภมาก อย่าไปอยากได้จั่งซี้เนาะเออ
แม่นเพิ่นว่าเฮาโลภมากนะ
ถ้าเพิ่นตกมาใส่มือให้เราหรือว่าตกมาใส่บาตรคือเพิ่นนี่แสดงว่าเพิ่นอยากให้แม่นบ่คะ
ก็เพิ่นอยากให้เฮาเฮานอนหรือว่าเฮานอนมันจะไปอยู่นำเฮาอยู่เฮือนเพิ่น
ค่ะอืมค่ะ
อยู่กองหมอนบ่หรืออยู่ว่ากองสาดว่าซี่นะ
ค่ะ อืม
เพิ่นจะให้เฮาแนวนั้น
โอ้ คันมาตกนี่จั่งใดก็เอาได้แท้ๆแหล้วแม่นบ่ คันมันฮอดตัวเรานี่
ได้ อืม
อืม เป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เรื่อง
ก็ว่าสิบ่บ่บ่เอาหั้นนะที่ว่าเข้าลิมิตเฮาอยู่แต่เฮาบ่บอกไปเอาอยู่จุดนั้นจุดนั้นเฮาบ่กล้าไปเอา
ค่ะ เออ เออ ลางเทื่อก็สิมีตั๋วก็มี หรือว่าอีหลีก็มีจั่งซี้แม่นบ่คะ เคยมีบ่ที่ว่าเพิ่นในฝันแล้วมาตั๋วให้ไปเอา ไปเอาแล้วเราตายไปแทน
ตัวนี้น่ะ
อ้อ
มันมีแล้ว
อ๋อ
ก็ว่าสิบ่กล้าเอาหั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อ
ตะกี้บ่เคยบ่ทันได้มาสร้างครอบครัวอยู่ที่เป็นโสด
อืม ค่ะ
เป็นกรรมกรตีดิน
อืม ค่ะ
อันนั้นมันผีเป็นผี
อืม อืม อืม
อยู่แถว
อืม
ร่องเงิมว่าซั่นเนาะแถวน้ำพนาย
อืม
เออแล้วหมู่น้ำหมู่น้ำเดียวกันหั่นแหละ
เอาเสียงเพลงลงให้จักหน่อยได้เพิ่นซาวสิบนาทีบอกแม่เพิ่นน่ะอืม
หมู่น้ำเดียวกันหั่นแหละ
อืม
มาเข้าความฝัน
ค่ะ
ก็สิบ่กล้าเอาหั่นเด้
ค่ะ
เข้าความฝันแล้วพ่อเอาคำมาไว้กงกกมันยำใหญ่หั่นเด้อซั่นนะ
ค่ะ อืม
แล้วสองโมงกลางคืนให้ลูกลงไปเอาผู้เดียวรถซั่นนะ
อืม
ไอ้นี่ก็ลงไปแท้เมื่อมาก็ลงไป
อืม
ไปแล้วมันเป็นงูเหลือมใหญ่เกี้ยวกกน้ำใหญ่อยู่ว่าขึ้นเครื่องกลางกกบัดนี้
อืม
ไปเห็นตัวงูมันแล้วเหล่อ
เหลอเลยแม่นบ่ค่ะ
เหล่อเลยมันใหญ่เกิดละย่านมันยกหัวซะสิเลย
อืม
เหล่อเกือบมันตายมันมันโชว์ท่านผมนี่จะล่นหมดเลยบ่
ประมาณว่า เออ ขวัญหนีดีฝ่อไปเลยเนาะ แบบเหมือนกับเอาจิตวิญญาณคือสิออกไป
แม่น
<chuckles> ตกใจเนาะ
แม่ เนี่ยมันเห็นเป็นตัวเนาะ
ค่ะ
แยงโค้งไปแล้วเลือกหุ้มยกหัวเธอเลอะอยู่เนาะตัว
อืม มันบ่แม่นสมบัติแม่นบ่
มันเป็นตัวงูดิเพิ่นบอกให้ไปเอาทองคำยศสมบัติอยู่แต่มันหักไปมันหักเป็นอื่นๆให้เจ้าเห็นนั่นดิ
เออ อืม โอ้ บัดนี้คุณพ่อก็เลย จำจากนั้นมา
จำจากนั้นมาแล้วไปเห็นอยู่ที่เดือกับบ่กล้าเอา
อืม
ว่าบ่กล้าเอาก็
ฮะ
ก็เอามาเลยอยู่เฮือนนั่นเด้แต่ทำมาทำเป็นขี้หิน
อืม
นั่นน่ะหักได้อยู่พี่ได้เพิ่นบอกไปเอาอยู่พี่ได้
โอ้ บ่ บ่อยู่ในภูเขาควาย แต่อยู่บ้านเรา
อยู่บ้านเฮา
โอ
ก็มันตอนนี้มันก็เขตภูเขาควายกันมันลงสายน้ำทนนี่เด้
้ โอ้
มันออกจากภูเขาควายนี่ลงไปเด้
ค่ะ โอ้ ลงไปนา ลงไป ลงไป
อันนั้นตัวตัวเพิ่นเอาให้มันจะเป็นของของน้ำมันจะเป็นขี้หิน
อืม ค่ะ อืม
แต่เพิ่นเอาโชคให้ฮะล่ะครับ คนบ่มักเล่นหวยแด้ก็สิว่า
โอ้ เพิ่นสิ สิ สิตีเป็นทางเลขหลายกว่า อืม
โอ้นี่มันเป็นตัวเลขให้เห็นเลยได
บ่ โอ้ ในขี้หินนั่น ในในก้อนที่เอามานั่น
เออแม่นแม่น แม่นอยู่เฮือนนั่นเด้
เออ เห็นเป็นตัวใดค่ะ เห็นไหม
เลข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 นาคบ่เลขหมูนี่แหละเลขหมูบ่
อืมเลข
ว่าเลขนาคนี่แหละศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละ
โอ้ คันเลขนาคนี่สิเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
มันมันมันอยู่ในที่เห็นมันจะเป็นตัวเลขอยู่หั่นนะ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นสิให้โชคทางนั้นเนาะพ่อเนาะ อืม
แล้วก็มันฝันเกี่ยวแต่นาคเพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นบอกให้ไปเอาพอเอาวางมาหั่นให้เด้อพอสิเอาวางมาหั่นให้ตื่นเช้ามาลงไปส่งจังหันเพิ่นก็ไปก็เบ็ดไปใส่รถ
อืม อืม ค่ะ
ไปก็วางหั่นแท้ๆ
อืม
เอามาไว้เฮือนหั่นเด้
โอ้ วางไว้ เห็นวางอยู่หั้นแล้วก็เลยเอามาเลย
เอามาเลยเพิ่นเอาให้เด้
ค่ะ
เขาไปเขาไปเห็นแล้วเอาเอาเพิ่นเอาแล้วเอามาไว้เฮือนหั่นเด้
ค่ะ อืม
ยังอยู่หั่นแหละมันเป็นขี้หิน
อืม ค่ะ อืม โอ้ เป็นขี้หินแต่ว่า
มันมันฝันเกี่ยวกับนาคโดดๆมันเป็นยังไงวะสัมผัสเฮาเนี่ย
อืม คือสิเป็นลูกหลานเพิ่นเท่านั้นตั่ว
จักแหละ
เออ เนาะ
มันฝันเกี่ยวแต่กับเพิ่น
อืม
พยายามอ้ายอยู่เมืองปากลายก็ หุ้ยซ้ำแต่ฟุยพุ่น
อืม
เป็นโตมาอีหลีอันนั้นน่ะ
อืม
หาขี้หินน้ำของขึ้นมาเลยเด้ฝันนะ
อืม ขวกขวกมาเลยบ่คะ
โอ้ยหายเฮ็ดอาดอีดอาดอีดำเลื่อมพิมพ์ๆพุ่นนะ
อืม
ซ้ำฟุยอีหลี ห้องอาดอีดอาดอีดมาลมมาก่อนเด้ ลมมาแล้วห้องอาดอาดเรือขึ้นมาจากทางใต้
อืม อืม อืม
มาแล้ว เพิ่นมาอาปากขึ้น
อืม
โอ้ยืนก็คือสิลิบหัวพุ่นเลยเพิ่นอาปากขึ้นมาตัวซ้ำฟุยพุ่นเลยเนาะ
อืม อืม อืม
เออแล้วแค้วนี่นะ
อืมคือคือเพิ่นปั้นรูปปั้นบ่ตามที่พ่อสัมผัสนี่คือคือเลยแม่นบ่
แม่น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  บ่
อา
หอนนี่จะบ่คือรูปปั้นนี่
อืม
ตัวจริง
วันนี้ก็สำหรับอ่านางนี่ที่พ่อเห็นในนิมิตในหยังก็อย่าก็คือเพิ่นปั้นอยู่นำวัดนำวานี่ก็คือคือเป็นของแท้เลยแม่นบ่พ่อคล้ายๆกับว่ามาตามนิมิตพ่อก็สิเป็นลักษณะที่เพิ่นเฮ็ดไว้นำวัดนำวานี่แม่นบ่คะ
แม่นจะมันจะหอนสั้นกว่าหน่อยนึง
อืม หอยหอนสั้นกว่าหน่อยหนึ่ง
แม่น
สิบ่ยาวอาลาดอีหลีดคือจักเขาเจ้าปั้น
แม่นมันจะมันมันมันจะบ่แหลมคือจังเพิ่นวาดครับ
โอ้
เคยเห็นหอนไก่งวงบ่
อ๋อเห็นเห็นค่ะ
เออมันจะเป็นลักษณะนั้นนั่นแหละมันจะหางยาวคือกันมันจะยักหดๆฟูๆเท่านั้นแหละ
อืมอืมๆมันสิบ่ได้ยาวปานนี้แม่นบ่ค่ะโอ้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่พวกลูกพวกหลานเดินทางมาจากฝั่งไทยมาฮอดภูเขาควายก็มาพ้อคุณพ่อที่
มันจะบ่ได้ยาวครับ แม่น
สิมักสัมผัสได้กับเอ่อหรือว่านิมิตเนาะบ่เหมือนฝันเหมือนหยังเนาะสิ
มาเข้าฝัน
เออสิเกี่ยวกับฝันแล้วที่เป็นจริงพร้อมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบอกไปเอาตรงนั้นตรงนี้มันก็สิ
มันมันมันจะจื้อได้เด้ก็สิว่า
โอ้ จื่อเลยแม่นบ่พ่อ
จื้อได้เลย
เออก็คือจำ
มันแบบเล่านิทานไปเลยนะครับมันเล่าให้ฟังนะมันมันมันมาเข้าความฝันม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 ันบ่ลืมว่าซะซะ
อืม โอ้ค่ะๆ
มันบ่ลืมมันอยู่ในความทรงจำเลย
ค่ะ โอ้สาธุสาธุค่ะถือว่าเป็นบุญหูบุญตาที่ได้ยินได้ฟัง
แค่อัน นาคเพิ่นเอาเฮอกัน